หนึ่งครอบครัวคุณพ่อหัวใจสลายเลยเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อสูญเสียลูกชายทั้งสองคนลูกชายทั้งสองคนเนี่ยนั่งรถไฟตั้งใจจะไปเชียร์ฟุตบอลทีมที่ตัวเองรักปัตตานี FC นะคะแข่งขัน FA คัพที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เขาจะไปบุรีรัมย์เขาทำงานกรุงเทพทำงานแครก เสร็จแล้วก็บอกว่าจะไปพักผ่อนดูบอล เขาบอกแม่เขาคุยเขาตอนที่จะเกิดอุบัติเหตุตอนเช้าก็คุยกับแม่เขาก่อนแม่จะไปบุรีรัมย์ ซื้อรถตัวรถไฟแล้ว ซื้อตัวรถไฟ ช่างสอง โอ้ อยู่ไม่ได้เลย นอนก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้ ห่วงลูกมากเลย
คุณพ่อเล่าเหตุการณ์ไปเล่าความรู้สึกไปสะอื้นไห้ไปคุณผู้ชมยากจะทำใจจริงๆนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะบ้านในตำบลสะเตงนอกอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาชาวบ้านเพื่อนบ้านก็ไปให้กำลังใจครอบครัวจัดสถานที่รอรับศพสองพี่น้องที่ทั้งสองคนเป็นแฟนบอลปัตตานี FC ลูกชายคนโตอายุ 33 อีกคนอายุ 31 ค่ะคุณพ่อบอกว่าสองพี่น้องนี่เป็นกำลังหลักของบ้านเลยนะแล้วก็บอกพ่อกับแม่ว่าขอพักผ่อนหน่อยเดี๋ยวจะไปเชียร์บอลทีมที่พวกเขารักจะแข่งขันกันที่บุรีรัมย์ก่อนไปลูกโทรมาบอกแม่บอกว่าตอนแรกจะไปรถทัวร์ค่ะแต่เปลี่ยนใจมารถไฟเพราะคิดว่าเดินทางโดยรถไฟเนี่ยมันปลอดภัยที่สุดแล้วคุณกายคุณผู้ชมแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุนี้แล้วก็พรากลูกชายทั้งสองคนไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ส่วนอีกครอบครัวที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีต้องสูญเสียลูก2คนครับที่เป็นแฟนบอลปัตตานี FC กำลังเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลเหมือนกันครับที่บ้านได้จัดสถานที่เพื่อรอรับศพของลูกชายโดยมีญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่ได้ทราบข่าวได้เดินทางมาเพื่อกำลังใจกับพ่อและแม่ยังคงเสียใจและรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและตั้งตารอรับศพลูกชายกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่บ้านและอยากจะให้ผู้รับผิดชอบเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาความสูญเสียในครั้งนี้เพราะเป็นการเสียเสาหลักของครอบครัวชีวิตในครอบครัวเปลี่ยนไปเลยนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยจุฬาราชมนตรีออกแถลงการไว้อาลัยและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมสั่งการให้ประสานช่วยเหลือรับร่างชาวไทยมุสลิมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครนถล่มที่โคราชกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวที่จังหวัดปัตตานีและยะลาและขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดประทานความอดทนแก่ครอบครัวผู้สูญเสียและขอให้ดวงวิญญาณของผู้วายชนได้รับความสงบสุขส่วนที่บ้านของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนที่ศรีสะเกษครับ
ค่ะ
คุณแม่ร่ำไห้เลยหัวใจแทบแตกสลาย เสียใจครับที่ลูกสาวและลูกเขยชาวเกาหลีต้องมาจากไปจากเหตุการณ์เครนถล่มลงมาทับขบวนรถไฟแม่เล่าให้ฟังว่าลูกสาวเพิ่งแต่งงานกันที่กรุงเทพได้1วันก่อนเกิดเหตุ นี่เพิ่งแต่งงานกันเองนะครับคุณผู้ชม ลูกสาวเนี่ยคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มได้10 ปีแล้วครับแล้วก็นั่งรถไฟกลับมาที่บ้านเกิดมาจดทะเบียนสมรสที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ตั้งใจไว้แบบนั้นเพราะว่าแต่งงานจัดงานเลี้ยงอะไรเรียบร้อยกำลังกลับบ้านที่ศรีสะเกษแต่มาไม่ถึงบ้านครับคุณผู้ชม ต้องมาจบชีวิตเสียก่อนครับ
ค่ะเช่นเดียวกับบ้านของน้องไนซ์นะคะน้องไนซ์เนี่ยอายุ 25 ปีค่ะเป็นเหยื่อเครนรถไฟถล่มเหมือนกันอยู่ที่ตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นญาติญาติและเพื่อนบ้านก็แวะเวียนมาถามไถ่แล้วก็จัดเตรียมสถานที่รอรับศพแม่กำลังเดินทางไปติดต่อรับน้องกลับมานะคะพ่อของน้องเล่าว่าเป็นลูกสาวคนโตตอนแรกยังไม่รู้นะว่าลูกอยู่บนขบวนรถไฟพอรู้ข่าวว่าลูกสาวอยู่ในขบวนรถไฟด้วยทั้งตกใจแล้วก็เสียใจทำอะไรไม่ถูกตอนนี้ยังรับไม่ได้ค่ะก็ทราบว่าลูกสาวเนี่ยขึ้นรถไฟไปกับแฟนหนุ่มจะไปเยี่ยมบ้านแฟนที่อุบลราชธานีลูกบอกพ่อว่าอยากจะเร่งสร้างบ้านให้เสร็จก่อนสงกรานต์ปีนี้แต่ก็มาเกิดเหตุร้ายลูกจากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
วันนี้เป็นหนึ่งวันที่เราใจสั่นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมผมกับคุณปุ้มนี่ มันอธิบายไม่ถูกครับคุณผู้ชม30 กว่าชีวิตแล้วเป็นการจากไปแบบไม่ทันได้บอกลา
ค่ะ
มันเป็นการจากไปอย่างกระทันหันนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ